สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้เครื่องมือช่วยประเมินค่าอะไหล่และค่าแรงสำหรับงานเช็คระยะนะครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถทราบได้ว่าถ้าเราจะเอารถเข้าเช็คระยะ เราจะเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นด้วยการที่เข้า เว็บไซต์ของ Ford นะครับผมด้วย URL อันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือก จังหวัดที่เราจะเข้ารับบริการนะครับ อย่างของผมอยู่ระยอง ผมก็เลือกระยองครับ แล้วก็เลือก ศูนย์บริการในจังหวัดที่เราจะต้องเข้านะครับ ก็คืออย่างของผมเลือก Ford เอกระยองครับ แล้วก็เลือกรุ่นรถซึ่งของเราเป็น Ecosport นะครับ เครื่องยนต์ 1.2 1.5 นะครับ ระบบขับเคลื่อนก็จะมีเกียร์ธรรมดากับเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็ของผมเป็นเกียร์อัตโนมัติก็เลือก automatic นะครับผม แล้วก็เลือกรุ่นย่อยของผมจะเป็นรุ่นที่รองรับได้แค่ E20 นะครับ ก็เลือก E20 ครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมีเมนูมาให้เลือกว่า เราจะเช็คระยะรอบที่เท่าไหร่นะครับผม อย่างสมมุติอันนี้ของผมสมมุติว่าผมเข้าเช็คระยะที่ รอบ 210,000 กิโลนะครับผม แล้วก็อะไหล่ด้านล่างนี้นะครับ จะเป็นอะไหล่เสริมซึ่ง เราสามารถ จะเลือกที่จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นใบปัดน้ำฝน แบตเตอรี่ จานเบรกดิสเบรกนะครับผม ก็ถ้าต้องการจะเปลี่ยนด้วยก็เลือกสามารถเลือกได้เลยนะครับ อพอเลือกเสร็จปุ๊บ ราคาก็จะขึ้นมา หลังจากที่เรากด คำว่าคำนวณนะครับคราวนี้ก็กดคำนวณครับ เราจะเห็นได้ว่า ในรายละเอียดจะมีบอกว่ารอบการเช็คระยะที่ 126 เดือนหรือ 210,000 กิโลเมตร สำหรับรถ Ford Ecosport รุ่น E20 นะครับผม เข้ารับบริการที่ Ford เอกระยอง ก็จะมี แจกแจงรายการมาว่า อะไหล่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ซึ่งรวมทั้งหมด จะเป็น ในระยะ 210,000 กิโลก็จะเป็นที่ค่าอะไหล่จะเป็น 1,940 บาท ซึ่งยังไม่รวมแวต 7%นะครับผม ส่วนค่าแรงคิดเป็น 2.7 ชั่วโมง เมื่อรวม ค่าแรงแล้ว ค่าแรงก็จะอยู่ที่ 2,025 รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,965 บาท ถ้ารวมภาษีแล้วจะตกที่ 4,242.55 บาทนะครับผม ซึ่ง Ford ได้ให้หมายเหตุว่ากรณีที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์แคมเปญเช็คเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับผม ก็หมายถึงว่าถ้าเรา ติ๊กในรายการนี้ละได้ที่จบที่ 4,242 บาท 55 สตางค์นะครับ เราที่จะยืนยันที่ยอดนี้เวลาเข้าสู่แล้วก็ กดดาวน์โหลด PDF นะครับ แล้วก็ปริ้นเอกสารตัวนี้หรือ capture หน้าจอ ว่าเราเช็คระยะนี้ ได้ราคาเท่านี้ในเว็บไซต์ ไม่ต้องประสงค์ ที่จะเช็คอะไรเพิ่มเติม หรือมีค่าอะไรใช้เพิ่มเติมนะครับผม ก็ยังไงก็ ลองกลับไปลองเล่นกันดูนะครับว่า ระยะเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่บ้าง เท่านี้เราจะสามารถเช็คระยะเช็คราคา เท่านี้เราก็จะสามารถเช็คราคาได้นะครับ เปรียบเทียบได้ว่า เรา เอารถนำรถเข้าสู่บริการจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หรือเราจะใช้บริการอู่นอกที่ไม่ใช่ศูนย์ เราจะเสียเท่าไหร่ แล้วนำมาเปรียบเทียบกัน แล้วก็เลือก เราสามารถเลือกที่เราที่สะดวกได้ว่าเราจะ เข้าสู่หรือจะเข้าอู่นอกดี อย่างนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิก ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ